อ่ะ เมื่อกี้ไลฟ์สดโดนตัดไปเพราะว่า ตรงขึ้นเขามันไม่มีสัญญาณ ตอนนี้ก็มาถึง <coughs> จุดพักรถ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว สวยไหมครับ ระหว่างเดินทางก็แบ่งปันบรรยากาศกันไปเรื่อยนะครับ ดูแต่ด่านแล้วน่าเบื่อ ดูธรรมชาติสวยๆงามๆบ้าง อันนี้เป็นทางขึ้นอุทยาน แต่เราจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นบริเวณจุดพักรถ คนที่ขึ้นมาก็จะมาพักรถบริเวณนี้ก่อนนะครับ ไอ้ปลอดที่มันวิ่งได้จริงหรือเปล่า <laughs> ปลอดวัดอุณหภูมิ ไม่จริงอ่ะผมไม่เชื่อ นี่ทางที่ผมมาเมื่อกี้ทางนี้ และเรากำลังจะเดินหน้าไปฝั่งนู้นนะครับ อันนี้เป็นป้าย อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว แบ่งปันบรรยากาศสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ใครที่เคยมาแล้วก็อย่าว่ากันนะ เปิดโอกาสให้คนที่เขาไม่เคยมาได้ดูได้ชมบ้าง
หนึ่งสองสาม
บรรยากาศสวยไหม โอ้นี่วิววิวมุมนี้สุดยอดเลย
โอ้มันก็เกินไป
กว่าจะได้แต่ละลูก เอาแม่ยืนมาอยู่แบบนี้
ยืนนี่ล่ะไอ้เว้นยืนนะมั้ง
จุดเช็คอิน
แนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้
เทือกเขาเพชรบูรณ์ โอ้ผมมาถึงก็แดดออกพอดีเลย อุทยานแห่งชาติ อันนี้กระทิงกระทิง น้ำหนาว ไม่รู้ว่าเป็นหนึ่งในอุทยานที่ ที่ ที่ใส่ซองขาว ไปให้อธิบดีกรมอุทยานเมื่อวานก่อนหรือเปล่า <laughs> แซวแซวแซวเล่นเฉยๆนะ <laughs> เพราะว่า อย่างที่เรารู้ที่เป็นข่าวนะครับ ก็ อธิบดีกรมอุทยานโดน จับ นะครับ ข้อหาก็ เรียกรับ มีทุกหน่วยงานนะครับในอุทยานประเทศไทย ใครที่ไม่อยากโดนโยกย้ายนะครับ ใครที่อยากอยู่ที่เดิมอยากเลื่อนตำแหน่งก็ ใส่ซองไปให้อธิบดีกรม อุทยานแห่งชาติ อธิบดี ก็โอ้เงิน อ่าท่านท่านอะไรนะท่านชัยวัฒน์ใช่ไหม ออกเปิดเผยว่า ก็ เดือนเดือนนึงไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้าน นะครับ มิน่าล่ะใครๆเขาถึง เรียกว่าอะไรนะ อยากมียศถาบรรดาศักดิ์อยากมียศใหญ่ๆใช่ไหม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนแบ่งปันบรรยากาศนะใครยังไม่เคยมาอ่ะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ก็คือถ้าออกจากนี้ไปคลื่นจะหายเพราะมันเป็นทางขึ้นเขาอีกเขานึง เมื่อคืนที่ผมไลฟ์สดมามันไม่มีคลื่นมันเลยตัดนะครับ แต่อยู่ตรงนี้มีคลื่นก็เลยถือโอกาสไลฟ์สดให้ดูเลยแล้วกัน แบ่งปันบรรยากาศทางขึ้นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว เราจะพามาดู พามาดูสถานที่ อืม นี่เป็นแผนที่จังหวัด เพชรบูรณ์ ตอนนี้ผมอยู่ตรงไหน อ่างเก็บน้ำห้วยแดง
ใช่ช้างป่าจะเดินมานะระวัง
ห้วยแดง ในน้ำหนาวอยู่ตรงไหน นี่เหรอ อ๋อตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ เอตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ ผมอยู่ตรงนี้ นี่ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะ ก็ จะออกไป นี่อำเภอน้ำหนาว ไปไหนไปขอนแก่นชัยภูมิ ไปอุดร ตอนนี้อยู่ตรงนี้ตอนนี้อยู่ตรงนี้ จะออกไปแล้ว โอ้หูอื้อขึ้นมาเมื่อกี้หูอื้อหมด ถ้าออกจากตรงนี้ก็จะไม่มีคลื่นแล้วครับเมื่อกี้ขึ้นมาบนเขาคลื่นหาย ก็ไปเป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวแวะพักรถนะครับ ป้ายสวยไหม คนก็จะไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปกัน หาซื้ออะไรกินก่อน ตังหรือเปล่าไม่รู้ หาซื้ออะไรกินก่อน กินอะไรดี
นี่ค่ะ
ตอนที่เขาต่อคิวกันเข้าห้องน้ำ เพราะว่าแกขอโครงการไปใช่ไหม
สั่งอารมณ์รังหมู
ยาดมดีกว่า ยาดมหลอนจ้ะ
ขนมไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ของกินนะ
โอนสามสิบ
เอาไวตามิลขวดนึงก็ได้จ้ะ
ยี่สิบนะคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ยาดมไวตามิล มาหลายๆคนก็น่านั่งเล่นนะ โต๊ะเก้าอี้ไว้ให้นั่งเล่น บรรยากาศนะ จะหาว่ามาไม่ถึงก็ขอนั่งหน่อยแล้วกัน อึ๊บ อืม ด้านหลังนู้นจะเป็นร้านค้าสวัสดิการนี่ เป็นอาหารตามสั่ง แบบง่ายๆเลยตั้งเต็นท์ อ่า กะเพราไข่ดาวไข่เจียวหมูสับแหม อาหารพื้นๆอาหารพื้นบ้านของไทยเรา ใครสะดวกก็เรียนเชิญได้นะครับ ใส่กล่องใส่จานได้หมด นั่งกินชิวๆจะนั่งดูบรรยากาศด้านหลังก็ได้ ตอนนี้แหละครับตอนนี้ไม่หนาวตอนนี้ อุณหภูมิตอนนี้ สามสิบเอ็ดองศา ตอนนี้นะอุณหภูมิตอนนี้นะ กินนมก่อน เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ ขี่รถขึ้นมาเมื่อกี้หูอื้อเลย ดูบรรยากาศรอบๆ ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะครับ เพราะว่ามันอยู่ในระหว่างเดินทาง ใครมาถึงก็ต้องจอดพักบนนี้ มีห้องน้ำ มีร้านค้า ร้านค้าก็ไม่ค่อยมีของอะไรหรอกครับ ถ้าใครหิวก็ร้านอาหารตามสั่ง ร้านอาหารตามสั่ง สั่งได้เลย นั่งรอกินตรงนี้แหละ พร้อม สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับ รถไม่ค่อยมีหรอก ได้เรื่อยๆ แต่มันเป็นทางบนเขา มันต้องระวังหน่อย เมื่อกี้เจอรถเสีย หลายคันอยู่ มันเป็นทางขึ้นเขายาว รถจอดเสียหลายคัน เนี่ยคันข้างหน้าผมนี่ก็รถเสียแล้วเนี่ยเนี่ยคันข้างหน้าผมเนี่ย เขาลากขึ้นมาจอดไว้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ บ่ายสามแล้ว ประมาณ ห้าโมงเย็นผมถึง ถึงบ้านป๋าเกรียงไกรประมาณห้าโมงเย็น ล้างท้องไว้ไปกินที่นู่นทีเดียวเลย ไปเดินทางต่อ ก็ขอยุติไลฟ์สดนะครับ เพราะว่า ขึ้นเขาไปเดี๋ยวคลื่นมันหายนะ เดี๋ยวข้างหน้ามีจุด วิวสวยๆจะแบ่งปันอีกทีนึงสวัสดีทุกคนครับ